โอ้โหนี่อันนี้ไก่ใต้น้ำเลย
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ทั้งในเนี่ยทั้งใน
บ่มีน้ำพ่อเม็ด
เอากับไก่ใต้น้ำเนาะเอา
เออมันเป็นอย่างนี้แหละไก่
เออ เบิดละเบิดละบ่ แมลง บ่หอยเบิดละบ่
มันไม่ได้กินง่ายๆนะมันหากินยากเนี่ยไก่ใต้ มาสวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้เฮา เฮ็ดไก่ใต้น้ำพี่น้องแบบสูตรดั้งเดิมบ่ต้องเอาเขาไก่ปานใดเอายับออกไปอีก มานี่ วัตถุดิบเฮาใบมะกรูด ตะไคร้ <coughs> ผักหอมกะเพราครับที่เด็ดกะเพราม่วงนี่ เดี๋ยวมีตำเครื่องเดี๋ยวสับไก่ก่อนพี่น้องมา อืม ตะไคร้ หน่อยนะครับ นี่ ใส่ไปเอาหน่อยนึงเอานิดนึงอ๋อ เครื่องยับเข้ามามาเบิ่งนี่ เครื่อง โอ้โห มือนี้แบบ ตำแบบหยาบ ตำแบบหยาบ อันนี้สูตรสูตรไฟสูตรมันเด้อนี่แดก ปลาแดกเอาจังน้อยลงไปสำคัญคือใบกะเพรา กะเพรานี่ กะเพรานี่ของแท้ใส่แบบหยาบๆไปเลยนี่ ตามสูตรเขาคือต้องหยาบๆโอ้พี่น้องเลย อือโคตรหยาบเลย ไก่ใส่น้ำสูตรผมเลยพี่น้องเด้อ กะที่บอกคือหมูปานไหนเด้ อือ ใส่น้ำใส่หม้อหนึ่งเลยพี่น้องเลย อือ โอ้ยหอมเลยเด้อบาดนี่ เมืองทาเนี่ยนี่ เมืองทาเนี่ย เฮ้ย แต่เสียบแห้ง อืม เอาไปบาดนี่บาดแห้งก็สีใส่อันนี้ได้บาดนี่ ปั๊บนี่ปึ๊บกระดาษทิชชู่พัน มาเรียบร้อยไก่ใต้น้ำเฮา โอ้โห เอากระดาษทิชชู่มาเบิ่ง กระดาษทิชชู่มามานี่ นี่ กระดาษทิชชู่อุดไว้อย่าให้มันมีหูฟิว ห้ามให้มีหูฟิว นี่ห้ามให้มีรูนะ ห้ามให้มีรู ห้าม <coughs> เงียไว้เงียไว้อย่าให้ออกอย่าให้ออก
นี่นี่นี่คันบ่พ่อซอย ถ้ากลับไม่ทันนี่ก็เอาไปซอยกันกลับ
กลิ่นหอม
กินบ่มีกินบ่
ไฟแห้ง
จะเสียบอยู่เนาะ
ต้องใส่น้ำเย็นๆ
ไฟแรงนะเนี่ย
เหมือนเราต้มเหล้าอ่ะ
ที่เอาน้ำแข็งมาใส่ในเด็ก
ไม่ใช่ <laughs> ให้น้ำมันเย็นเลยเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ
โอ
มันจะได้เป็นเหมือนเหมือนการเกิดฝนเนี่ยการขึ้นไปสูงก็เกิดการให้แน่
้
แม่ขายอย่างน้ำตก
อยากรู้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้นพริกก็จบแล้วพวกนี้ ต้นพริกต้นพวกนี้จบแล้วพวกนี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก้อยบอกหอยเฮาเป็นจังได
ดูเมนู ก็ต้องได้ชิมอยู่
ไอ้ก้อยบอกหอยนี่เด้อ
ทายไปยังก่อนบอกหอย เวลาทายอุ้ย
อุ้ยแม่
ใคร
นี่
โมเมนอยู่ในอันมีตีกันอยู่ในหมอบนเดี๋ยวหมาเลียเดือดปล่อยบอกหอยยังแสบอยู่
มาใส่สิไปเรีย
เดี๋ยวป้าตายอีกดิ
ข่อยบอกข่อยข่อย ฮะ ไปทำอะไรโดนน่ะ ข่อยบอกหอย อืม
แล้วเอาอีกแล้วนะวันนี้ปาร์ตี้
บ้า เช็ดชู่เลย
ข้าวหนึ่งเด้อ
เทเลยเทเทแบบเทแบบเทแบบ
ที่หันหนาว่าอ๋อพญาตากระต่ายเดี๋ยวให้ผู้ไทยนั่งเลย
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โห โอเคเดี๋ยวพ่อเอาให้กิน สุดยอด
โอ้แม่เราลืมถ่ายมะหอยเนาะ
เมนูสุดยอดเลย
แม่
เออ เมื่อไหร่เมื่อไหร่บอกแรง
มันไม่ได้กินง่ายๆนะมันหากินยากเนี่ยไก่ใส่น้ำ
ไม่เอาจบแล้ว
ตูดมันอยู่ไหนวะตูดมันอยู่ไหนวะ
หนูอะยกช้าง โอ้ยดีระวังนะ เฮ้ยอันนี้น่ะ
มาอย่าง
ตัวไปตัดลง
ใคร
กำลังหาลูกทาง
อยู่ข้างบนบ้าน
ผมทำเหมือนพี่อันนั้นนะ
พี่ไปเอา
พี่อันพี่อันอุ้ยโอ้ยโอ้ย นายอันน่ะ
เราก็ซื้อให้มา
นายอันมันยังดังเลย
เอาสอนไม้บอมี่
ขันเรามาบอกคอยขันเรามาบอกคอยคอยก็ข้าวเดียวคอยมันไม่แซ่บหรอก นี่เขาบอกต้องเอาเท่านั้นเท่านี้เอาน้ำ
ข้าวเหนียวมีนะซื้อมาอยู่เราได้ซื้อข้าวเหนียวมา
เสียบเลยเหรอไก่ใจน้ำนี่
เนี่ยบะตะเพีย
เอ้าก็ต้องเผ็ดเผ็ดกันตัว
น่ะหูอยู่
อืม
ก็อยู่ทั้งวันน่ะโรงเรียน
อันนี้เสียบไปเลยนะ ยังเสียบเลย
เพราะว่าไปกูยังไหวเลย
น่ากลัวนะพี่แพรวหมายถึงพี่แพรวหรืออะไร
เอาไก่หน่อย
น่าสงสารน่ากลัวน่าสงสารจริงอ่ะไม่มาหรอก
พอพอ